สวัสดีครับ พบกับพี่อาราดิน สามสิบหก พาสติล ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำโจทย์ แนวโจทย์อัตราส่วน สอง ช่วงที่มีระยะทางเท่ากัน ตัวอย่างโจทย์ ในการขับรถยนต์ขึ้นสะพานโค้งพบว่าตอนขึ้นขับด้วยอัตราเร็ว สอง เมตรต่อวินาที ตอนลงขับด้วยอัตราเร็ว หก เมตรต่อวินาที ถ้าระยะทางขึ้นสะพานและลงสะพานเท่ากัน จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยของรถคันนี้ในหน่วยเมตรต่อวินาที การทำการทำโจทย์ในลักษณะที่ มีนะครับอัตราเร็ว สอง ช่วง แต่ว่ามีระยะทางที่เท่ากันตามโจทย์นะครับ ก็มีรถยนต์คันหนึ่งขึ้นสะพานโค้ง ขึ้นสะพานโค้งตามรูปนะครับที่พี่วาดไว้นะครับ เขาบอกว่าขึ้นสะพานโค้งนะครับ ตอนขาขึ้น ขึ้นด้วยความเร็วอัตราเร็วเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาที อ่ะ สอง เมตรต่อวินาทีนะครับ เสร็จแล้วขาลงนะครับ ก็ลงด้วยความเร็วเท่ากับ หก เมตรต่อวินาที โดยเขากำหนดให้นะครับ ระยะทางขาขึ้นสะพานและลงสะพานเท่ากัน ตัวนี้เป็นกลางสะพานนะครับ เสร็จระยะช่วงนี้นะครับ x เนี่ยครับ ขาขึ้นนะครับ ก็เท่ากับระยะตรงขาลง ซึ่งก็เท่ากับ x เหมือนกัน ครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ หลักการหาก็คือ เราก็สามารถใช้สูตรในลักษณะที่เราเคยทำข้อสอบนั่นก็คือ กรณีที่เรามีการขับรถจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ ด้วยความเร็วความเร็วหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ขับย้อนกลับมานะครับ ที่จุด A เหมือนเดิมนะครับ ด้วยความเร็วความเร็วหนึ่ง ซึ่งความเร็วขาไปกับขากลับมันต่างกัน แต่ว่าระยะทางเท่ากัน สูตรที่เราเคยใช้นะครับในเรื่องนี้ก็คือว่าเราใช้สูตร สอง คูณไปคูณกลับส่วนด้วย ไปบวกบวกกลับ โจทย์ลักษณะอย่างนี้ก็จะใช้สูตรนั้นเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าระยะทางนะครับ ทั้งช่วงความเร็วทั้งสองช่วงนะครับ มันเป็นระยะทางที่เท่ากัน เราก็นำสูตรนั้นมาใช้ได้เลยนะครับ จากสูตรนะครับ ก็ใช้ สอง คูณ ไปคูณกลับ หรือเราอาจจะจำว่า สอง ไปกลับใช่ไหมครับ แล้วส่วนด้วย ไปบวกกลับ เราก็แทนค่าเลยนะครับ ก็ได้เท่ากับ สอง คูณนะครับ ความเร็วขาไปก็คือ สอง เมตรต่อวินาที ความเร็วขาขาลงนะครับ อันนี้ขาขึ้นสะพานนะครับ อันนี้ขาลงสะพานนะครับ ความเร็วขาลงสะพานก็เป็น หก เมตรต่อวินาที แล้วส่วนด้วยนะครับ ความเร็วขึ้นสะพานบวกความเร็วลงสะพาน อ่า เราก็จะได้นะครับ เท่ากับ สองคูณสอง เป็น สี่ สี่คูณหก หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วยตัวล่าง สอง บวก หก เป็น แปด นะครับ ก็ได้เท่ากับ สาม เมตรต่อ วินาที เพราะฉะนั้นอัตราเร็วเฉลี่ยข้อนี้นะครับ ก็ตอบ ข้อที่สองนะครับ สาม เมตรต่อวินาที โดยเราใช้สูตรนะครับ เดียวกันกับการหานะครับในระยะที่มีการเคลื่อนที่ของวัตถุอะไรสักอย่างนะครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาที่จุดเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาขาไปกับเวลาย้อนกลับมาเนี่ยเป็นเวลาที่ไม่เท่ากันเราก็ใช้สูตรสองคูณไปคูณกลับส่วนด้วยไปบวกกลับก็จะใช้สูตรเหมือนกันนะครับในการหาโจทย์ ในการวิเคราะห์โจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับแนวโจทย์คราวนี้เป็นความเร็วสองช่วงนะครับที่มีระยะทางเท่ากันนะครับข้อเมื่อกี้คืออัตราเร็วสองช่วงนะคราวนี้เขากำหนดโจทย์มาก็คือโจทย์กำหนดมาเรื่องของความเร็วสองช่วง ตัวอย่างนะครับรถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะทางสิบกิโลเมตรแรก และวิ่งด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางสิบกิโลเมตรหลังความเร็วเฉลี่ยของรถคันนี้ในช่วงระยะทางยี่สิบกิโลเมตรจะมีค่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงสิ่งที่เราสังเกตนะครับ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วที่หนึ่งนะครับระยะทางเท่ากับสิบกิโลเมตร ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วช่วงที่สองนะครับก็ใช้ระยะทางเท่ากับสิบกิโลเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้สูตรนะครับ สองคูณ ไปคูณกลับ ส่วนด้วย ไปบวกกลับได้นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์นะครับก็จะเห็นว่านะครับก็บอกว่ารถยนต์วิ่งด้วยความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงนะครับระยะระยะทางสิบกิโลแรกตรงนี้ A มาหา B นะครับ A มาหา B ก็คือตรงนี้ก็คือสิบกิโลเมตร แรกใช้ความเร็วเท่ากับ สี่สิบกิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง แล้วก็ช่วงที่สองนะครับก็ระยะทางสิบกิโลเมตรเหมือนกัน ใช้ความเร็วเท่ากับหกสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราวิเคราะห์นะครับมันก็เป็นช่วง ระยะทางที่เท่ากันแต่เพียงแต่ว่า เวลาทั้งสองความเร็วทั้งสองช่วงนะครับ เป็นความเร็วที่ต่างกันแต่ว่าระยะทาง เท่ากันเราก็สามารถใช้สูตรสองคูณไปคูณกลับส่วนสองบวกกลับได้เลยนะครับอ่าเราก็แทนค่า สองคูณนะไปก็คือช่วงแรกนะครับ สี่สิบ แล้วก็ช่วงที่สองนะความเร็วช่วงที่สองคือหกสิบ แล้วก็ส่วนด้วย ความเร็วช่วงแรกนะครับสี่สิบบวกกับช่วงที่สองนะครับหกสิบ อ่าเราก็คูณกันออกมาได้เท่ากับ หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่คูณคูณสองก็กลายเป็น สี่พันแปดร้อย ส่วนด้วยสี่สิบบวกหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อย ศูนย์ตัดศูนย์นะครับก็ได้เท่ากับ สี่สิบแปดกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยนะครับในข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ สี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะก็เป็นลักษณะโจทย์ข้อสอบนะครับที่เราสามารถนำสูตรสองคูณไปกลับส่วนไปบวกกลับมาใช้ได้นะครับ